อุ่นไหม
อุ่นอุ่นหมวกหายค่ะ
อุ้ยเดี๋ยวจิ๋ว ยังมีคนอยู่เลยอ่ะ <laughs> จิ๋วไปนี้ก่อนลูก
ทำไมคะ
พี่เขาบอกว่าจะ พาโต้คลื่นให้เอาไหม เหมือนนั่งบานาน่าโบ๊ทน่ะ แต่เป็นเรือคายักนะ อ่ะตอนนี้ขึ้นมาบนเรือแล้ว
ไม่หลุดแน่นอน
พร้อมยังพิม
ฮัลโหล
นี่พี่ก็บอกไม่เคยทำมาก่อนครั้งแรก ครั้งแรกเลย
ไปเพิดกลับไปเลย
ลองดู เด็กจิ๋ว โชคดีนะ ไปแล้วไปแล้ว สนุกไหม สนุกไหม ไปแล้วเลี้ยวแล้วเลี้ยวแล้วเลี้ยวแล้ว เลี้ยวแล้ว เลี้ยวด้านนี้เลี้ยวด้านนี้เอาไปด้านนี้แล้วจิ๋ว เด็กๆคิดใหญ่เลย
สนุกกว่ารถไฟเหาะอีกค่ะ ตอนแรกเลี้ยวไปมันก็ยังไม่เอา
มันมีจังหวะกระชากไงกระชาก
อ๋อ
กระชาก
เป็นไงจิ๋ว
อันนี้ให้เด็กเล็ก ๆ เล่นนะพี่ มันจะไม่เร็วมาก
อ๋อเอาหนึ่งสองสาม
สุดยอดค่ะ เฮ้ย
เดี๋ยว
เจ็บแต่เจ็บคอไปหมดเลยค่ะ
มันมีโทรศัพท์มา
กรีด
คิดว่าหนูพยายามคิดเบาแล้วนะคะ
ดังมาถึงนี่เลยสนุกมากอ่ะ
ใส่หมวกไปสิไปขอบคุณพี่เลยขอบคุณมาก
สนุกมากขอบคุณค่ะ
ครับผม
ครับ บริการที่ อุ้ยจิ๋วว่าไปแท่นกลางกันมีอะไรตรงแท่นกลางนั่นน่ะ เย้มีหมอนลอยน้ำ <laughs> โอ้ยยังซอกก็เจ็บ เฮ้ย ไม่ใช่ ไม่ได้จิ๋ว ต้องเอาหัวลงแบบนี้ เมื่อกี้หนูท้องลงแบบนี้ เอาหัวลง
เจ็บหน้าอก
เอาหัวลงลูก กระโดดด้วยตัวลอยแล้วหัวปัก ตรงนะไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่จิ๋ว ไม่ใช่เลย เมื่อกี้หนูขาลงเลย เอาใหม่ถีบตัวลอยแล้วหัวลง กดหัวลงลูก กดหัวลง เมื่อกี้หนูกระโดดแล้วขาลง มาป้าหน่อยดูมา
ป้าลงแผงมาอย่างนี้เลย หัวเรา ไม่ได้อะ มันแปะอย่างเงี้ยมันหัวลงน้ำนิดนึงเสร็จแล้วมันก็แปะเลย
ได้แล้ว ไม่ใช่เดี๋ยวหนูขาลงเลยลูก หนูขาลงเลยไม่ได้
ฮะ
ไม่ได้หนูขาลงเลย
หัวลงไม่ใช่เหรอคะ
ไม่ใช่ พุ่งใกล้ๆ เออ ดีขึ้นดีขึ้นแต่ว่ายังท้องลงอยู่อ่ะ อีกนิดนึงอีกนิดนึง ได้แบบนี้ได้โอเคไหม เยี่ยมแบบนี้ได้ ไม่เจ็บเลยใช่ไหม เย้เสร็จภารกิจไปกินข้าวไป